ส่อแววเกิดประเด็นนะครับ เฮ็ดแบบนี้บ่น่ารักนะพี่น้องนะ เอา สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะครับ สำหรับการตอบรับในช่องของคนมักหมอลำนะครับ ทั้งเพจและ YouTube นะครับผม ขอบพระคุณอีกครั้งสำหรับการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตาม และแสดงความคิดเห็นใต้คลิปพี่น้องครับ ขอให้แสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะพี่น้องนะ เอาพี่น้องบ่เว้าอีหยังหลายครับ ไปเข้าประเด็นของเฮาเลยแล้วกันพี่น้องครับ ล่าสุดพี่น้องครับ มาสรุปคะแนนโหวตให้ฟังก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปเข้าเรื่องว่าเป็นหยังผมคือว่าเฮ็ดแบบนี้บ่น่ารักนะครับ อาจจะนะครับ เฮ็ดให้คนมองบ่ดีเนาะพี่น้อง เอาครับ คะแนนเป็นจั่งใดนั่นแน่หรือนะครับ ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะ 2024 พี่น้องครับ ล่าสุดนะพี่น้องนะ อุ๋งอิ๋งยังนำอยู่นะครับ 39.03% ตามด้วยไรอัลนะครับ ขึ้นมา 2 มื้อติดแล้วนะครับ 15.53 นะครับ และที่ 3 คือน้องนุ่นนะครับ 13.40% เนาะพี่น้องเนาะ น้องนุ่นก็ร่วงจากที่ 2 ลงไปอยู่ที่ 3 นะครับ พี่น้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทุกๆ คนที่ผมบ่ได้เอ่ยมานะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะครับ เพราะว่ารางวัลนี้ถือว่าเป็นเกียรตินะครับ กับศิลปินนักร้องทั่วประเทศก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ กลุ่มศิลปินลิเกของเฮาพี่น้องครับ ซึ่งสำหรับของน้องอุ๋งอิ๋งหรือหลายๆ คนผมเชื่อว่านะครับ ยังมี FC อีกจำนวนหนึ่งที่เพิ่นโหวตบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเล่นโทรศัพท์บ่ค่อยเก่งนะครับ เพิ่นก็โหวตบ่ได้นะครับ หลายคนอยากโหวตแต่โหวตบ่เป็น เฮาก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ว่า FC อย่าง FC ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ครับ ส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะ อย่างที่เฮาเห็นนะครับ รุ่นผู้สาวปากแดงนะครับผม รุ่นสูงอายุโดยส่วนมากนะครับ เปิดโทรศัพท์มาเคลียร์หากดเบิ่งส่ำนั้นเนาะ เพิ่นอาจจะโหวตบ่เป็น เช่นเดียวกันกับ FC พ่อๆ แม่ๆ หลายๆ คนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน คะแนนโหวตครั้งนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองเนาะพี่น้อง เอ้า ส่วนประเด็นที่ผมเว้ามานะครับ ส่วนประเด็นก่อนหน้านี้ที่ผมเอ่ยถึงเนาะพี่น้องเนาะ กับคอมเมนต์นะครับ ในโพสต์ของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเมื่อวานนี้นะครับ อย่างที่เฮาเห็นในหน้าสื่อนะครับ เพิ่นก็ได้แคปลงมาพร้อมนะครับ แบ็คกราวด์เป็นรูปพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์แบบนี้ครับ ปีนี้จัดพิธีมอบให้สมเกียรติหน่อยนะครับ เอาบนเวทีหรือยังไงก็ได้ บ่แม่นย่างมาให้ซื่อๆ ความเห็นส่วนตัวเพิ่นว่านะครับ พี่น้องครับ เอาเข้าใจครับ ความคิดส่วนตัว ความเห็นส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร เพิ่นว่าพี่น้องครับ เหลือเวลาอีกอยู่นะครับ 2-3 มื้อพี่น้อง มื้อนี้ 18 เนาะ 18 19 20 เหลืออีก 3 มื้อนะครับ เวลาโหวตอีก 3 มื้อ อิหยังก็เป็นไปได้พี่น้องครับ อุ๋งอิ๋งสิได้หรือเปล่า เฮาก็ยังบ่สามารถที่จะตัดสินได้ แต่ผมเป็น FC อุ๋งอิ๋งนะครับ ผมก็อยากให้อุ๋งอิ๋งได้ เพื่อเป็นเกียรติแก่ศิลปินนะครับ เป็นเกียรติแก่ศิลปินที่เฮาฮักนะครับ แต่คอมเมนต์แบบนี้ ในความคิดของผมส่วนโตคือกันกับส่วนโตที่เจ้าคอมเมนต์ไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆ บ่มีผู้ใดมายุ่งเกี่ยวนะพี่น้องนะ มีหยังผมขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะครับ กับสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้พี่น้องครับ ผมเชื่อนะครับว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะพี่น้อง สื่อระดับประเทศนะครับ ต้องย้ำว่าระดับประเทศ เขาบ่เฮ็ดอีหยังแบบนี้ดอกพี่น้องครับ แบบที่เจ้าเว้านะครับ ย่างไปยื่นให้ซื่อๆ นะครับ ผมเข้าใจนะครับ ในความหวังดีของเพิ่นอยากให้ได้สมเกียรติเนาะ ผมเข้าใจในความฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ผมก็บ่ต่างจากเจ้าเฮาใดครับพี่น้องครับ ผมก็ฮักอุ๋งอิ๋งคือกันนะครับ แต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาก็ต้องให้เกียรตินะครับ ทั้งศิลปินและนะครับ ผู้จัดนำครับพี่น้องครับ เนาะ จั่งใดก็ฝากไว้ให้คิดแหน่จักหน่อยเนาะ ก่อนสิโพสต์อีหยังออกไปนะครับ เดี๋ยวมันสิมีผลกระทบกับศิลปินที่เฮาฮักที่เฮาชอบว่า เฮ้ย FC อุ๋งอิ๋งคือเป็นจั่งซั้น FC อุ๋งอิ๋งคือเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งที่ผลโหวตยังบ่สรุปยังบ่จบเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งใดก็ระมัดระวังเนาะ ฝากไว้พี่น้องครับ สื่อเขาระดับประเทศ เขาต้องเฮ็ดให้สมเกียรติศิลปินระดับประเทศอยู่แล้ว เพราะว่าการที่เขามาโหวตนี่คือศิลปินทั่วประเทศ และเปิดให้ทุกคนโหวตทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นนะครับ ทั้งผู้รับและผู้ให้ย่อมมีเกียรติเสมอพี่น้องครับ เป็นไปบ่ได้ดอกครับที่เขาสิเฮ็ดบ่สมเกียรตินะครับ ผมเชื่อแบบนั้นนะพี่น้องนะ ในปีที่ผ่านมาที่เฮาเห็นนะครับว่าเพิ่นเอาไปให้อุ๋งอิ๋งอยู่หลังเวทีนะครับ เนื่องด้วยเนาะ เนื่องด้วยสาเหตุอุ๋งอิ๋งบ่ว่างหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามื้อนั้นมื้อมอบเป็นมื้อที่อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจมีการมีงาน แล้วบ่สามารถที่จะไปรับถึงสถานที่ที่เพิ่นจัดงานได้ เพิ่นก็เลยต้องเอามาให้อยู่หน้างานหลังเวทีในมื้อนั้นก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ปัญหาตรงนี้มันมีทางออกพี่น้องครับ แต่ผมเชื่อว่าทุกฝ่ายนะครับ พร้อมที่จะเฮ็ดให้มันสมเกียรติสมฐานะของศิลปินและผู้ให้นะครับ ชื่อระดับนี้แล้วพี่น้องครับ อย่าคิดไปไกลกว่าหั้นนะครับ คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ดีกว่าครับผม เชียร์ไผก็ส่งเสริมคนนั้น ขอให้คนนั้นได้ ขอให้คนนี้ได้ เอาพี่น้องซอยกันโหวตไปจั่งซี้จะดีกว่านะครับพี่น้องครับ บ่อยากให้ไปพาดพิงว่าผู้นั้นน้อยผู้นี้หลายนะครับ มักไผเชียร์ไผ ไปร่วมฟังไปร่วมโหวต แบบนั้นจะเป็นประโยชน์มากกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ผมเชื่อนะครับว่าหนุ่มโจกับอุ๋งอิ๋งนะครับ รอบนี้ได้ไปรับอยู่สถานที่ที่เพิ่นจัดแน่นอนพี่น้องครับ เช่นเดียวกันกับงานคมชัดลึกอวอร์ดที่ผ่านมาแม่นบ่พี่น้อง ต้องเป็นแบบนั้นครับ ผมเชื่อในผู้จัดนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาคือด้วยความหวังดีนะครับพี่น้องครับ ด้วยความหวังดีต่อศิลปิน ต่อ FC รวมถึงทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะ ผมบ่มีเจตนาทำร้ายหรือทำลายผู้ใดทั้งสิ้นนะครับพี่น้องครับ ถ้าสิ่งใดกิริยาวาจาใดนะครับพี่น้อง ถ้ามันบ่สุภาพนะ เฮ็ดออกไปแล้ว เว้าออกไปแล้ว บ่ถูกตาต้องใจไผ ผมต้องขอกราบอภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะพี่น้องนะ เอาอย่าลืมนะครับ สุดท้ายจริงๆแล้วพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ กดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ
เอาบ่เป็นน้องสิเป็น